คือประเทศนี้ปกครองด้วยกฎหมายจริงหรือเปล่าหรือปกครองโดย
อืม
คนที่มีอำนาจสูงสุด
ครับ
เราต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกก่อน
อืม
คือถ้าเราบอกเราต้องการสถาปนาให้ประเทศนี้เป็นระบอบประชาธิปไตย เราก็ต้องปกครองโดยกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่ปกครองโดย คนคณะบุคคลหรือว่าคนมีอำนาจคนใดคนหนึ่ง คือไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรตามอำเภอใจได้ ต
อืม้
องยึดกฎหมาย และกฎหมายนั้นจะต้องมีที่มาที่ถูกต้องด้วย
อืม
ต้องมาจากประชาชนมันถึงจะเป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน
ครับ
ทีนี้เมื่อประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ปกครองโดยกฎหมายมันไม่มี rule of law ผู้มีอำนาจ หรือชนชั้นนำในสังคม ซึ่งก็รวมดร.ทักษิณด้วย กับชนชั้นนำอื่นๆตกลงเกี้ยเสียกัน แล้วเราก็เรียกว่าบิ๊กดิวใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็ทำให้ ผลการเลือกตั้ง ที่ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ย พรรคการเมืองบางพรรคก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
อืม
คือมันไม่ปกติคือมันไม่ใช่ระบบการเมือง
อ่า
ประชาธิปไตยที่ปกติ
มันไม่สิ่งที่ควรจะเป็น
ทีนี้ประเด็นก็คือ
อืม
ผมคิดว่าหลายคนก็ วิเคราะห์แล้วก็มองออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่าชนชั้นนำบางส่วนเนี่ย ก็ ชนชั้นนำก็มีหลายกลุ่มอีกกลุ่มที่ยินดีที่จะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงให้ตามยุคสมัย กลุ่มที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงกลุ่มที่ต้องการรักษาอภิสิทธิ์รักษาผลประโยชน์อำนาจ
อืม
ทุกอย่างเอาไว้เมื่อเห็นมีพลังก้าวหน้า เข้ามาท้าทายผ่านระบบการเลือกตั้งว่าต้องการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ปฏิรูปนั่นปฏิรูปนี่ปรับโครงสร้างตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่สบายใจ
อืม
วิธีหนึ่งก็ ต้องทำให้ขบวนการของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งมีพรรคการเมืองสองพรรค ที่เป็นจริงๆมีหลายพรรคแต่ว่าพรรคที่เด่นก็คือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็ต้องทำให้สองพรรคเนี่ยแตกกัน ทำยังไงก็ได้ให้แตกกัน มันก็เป็นกลยุทธ์แบ่งแยกและปกครองนั่นเอง
อืม
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่า
อ๋อ
เอาส้ม ให้อยู่ด้วยการเอาแดงมาควบคุม
อืม
คือเปิดพื้นที่ให้แดงเนี่ยกันส้ม
ครับ
แต่ไม่ให้แดงโต
อ่า
ถูกไหมฮะ
จำกัดไว้
และวิธีที่ จะทำให้ แดงมากันส้มได้เนี่ย
อืม
ชนชั้นนำในสังคมไทยที่ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็อ่านออก
อืม
ว่าผู้นำของแดง หรือแดงเนี่ย มันเป็นขบวนการที่ ไม่ใช่ขบวนการที่ คือเป็นขบวนการที่มีเถ้าแก่
อืม
คือพลังเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่มวลชนทั้งหมดแต่พลังมันอยู่ที่เถ้าแก่แล้วก็กลุ่มชนชั้นนำของขบวนการนี้ ฉะนั้นก็คือไป negotiate ต่อรองกันได้ ฉะนั้นก็ต้องต่อรองแล้วก็รู้ว่าเจ้าของพรรคเนี่ยต้องการอะไร
อืม
ก็เสนอ แล้วก็บอกว่า ก็ต้องแล้วการเสนออันเนี้ยก็มีเงื่อนไขมาพร้อม ด้วยว่า1 2 3ซึ่งใน1 2 3เนี่ยมันก็มีอันหนึ่งก็คือกันส้มเอาไว้
อืม ให้ไปเป็นฝ่ายค้าน
ซึ่งเป็นพลังฝ่ายก้าวหน้า
อืม
ฝ่ายก้าวหน้ากว่า ฝ่ายก้าวหน้ากว่า ทีนี้ พอไปตกลงกันแล้วเนี่ย อาจจะไม่ทำตามข้อตกลงก็ได้นะ พอไม่ทำตามข้อตกลงปุ๊บ
ดิ วเปลี่ยน
พอไม่ทำตามข้อตกลงปุ๊บกลายเป็นลูกไก่อยู่ในกำมือ
เออ
คือคนที่จะเป็นผู้นำในการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นเนี่ย เป็นหัวหน้าขบวนการของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย มันจะต้อง มีความมุ่งมั่น
อืม
และจะต้องไม่หวั่นไหว
ครับ
คือถ้าจะรักที่จะ สละชีวิตหรือสละความสุขสบายส่วนตัวเพื่อ ทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องไม่เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ย มาเกี่ยวข้องนะฮะก็คือว่า
อืม
มันก็ต้องไปในทิศทางที่ ต้องจริงจังต้องเอาจริง
อืม
นะ
มันก็พูดยากนะครับ
อ่า
พูดยาก
คุณทักษิณแกไม่ได้
พูดยากพูดยาก
คุณทักษิณแกเป็นมนุษย์แกไม่คิดว่าจะเป็นผู้นำประชาธิปไตยแต่ก็
ไม่มันพูดยากเพราะว่าถ้าเราดูผู้นำทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะ
ถูกก็ถีบให้ไปเป็น
อ่า
มักจะไม่มี ผลประโยชน์ คือไม่มีผลประโยชน์ที่จะต้องดูแลมากในทางส่วนตัว
อืม
คือถ้าเราดูผู้นำทางการเมืองยิ่งใหญ่เนี่ยไม่มีใครเป็นนักธุรกิจและพ่อค้านะ
อืม
เพราะเขาสู้ได้เต็มที่ เขาสู้เพื่อคน
ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลัง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อืม
แล้วบางคนก็ถึงขั้นสละชีวิตครอบครัวด้วยถูกไหม แล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรทางการค้าทางธุรกิจที่จะต้องมากังวลนะ
อืม
คนอย่างโฮจิมินห์เงี้ย อุทิศตัวทั้งชีวิตเพื่อต่อสู้เพื่อเอกราชของ เวียดนามถูกไหม
มหาเทก็ได้
มหาตมะคันธีก็ได้
อ่าใช่ใช่
มหาตมะคันธีก็ชัดเจน
ไม่ใช่หมาย ลีกวนยูอะไร
อั บราฮัมลินคอล์นลีกวนยูก็ยังไม่ได้เหมือนโฮจิมินห์หรือ มหาตมะคันธีนะลีกวนยูยังมี ผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาจะต้องดูแล
อืม
แต่ว่าเขาก็จะมีลักษณะ เป็นแบบนั้นนะ ถึงจะเป็น great leader นะ great political leader
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่า เราไม่เห็นสิ่งนี้ใน ผู้นำทางการเมืองของไทยเลย ยกเว้นอาจารย์ปรีดี
อืม
พนมยงค์
ครับ
เราไม่เห็นใครเลยที่เป็นอย่างนี้
อืม
และเราต้องการผู้นำแบบนี้
ฮะ
นะ
โอ้
แต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ เป็นนักการเมืองอยู่ ซึ่งถ้าให้โอกาสเขาทำงานเขาอาจจะเป็นผู้นำแบบปรีดี พนมยงค์ได้ หรือเป็นผู้นำแบบที่ยิ่งใหญ่ได้
อืม
ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของ คนไทยส่วนใหญ่ดีขึ้น
อืม
นะ
อืมถ้าอย่างนี้อาจารย์ที่ชัดสุดคือก้าวไกลหรือเปล่า
ตอนนี้ชัดสุดคือก้าวไกลแกนนำของก้าวไกลบางคนแต่ว่าคนมันเปลี่ยนกันได้นะ
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าวันนี้จะเป็นความหวังได้แล้วก็
อ่า
อีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าเขาก็เปลี่ยนได้นะฮะเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้
ครับ อ่า
คนมันเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นก็ต้องดูยาวๆว่าเขาเป็นประเภทไหน
ครับ อ่า
นะคำถามยากมาก
<laughs> มาแล้วอาจารย์ตอบได้แบบ
แต่ผมก็พยายามตอบ
ล้ำลึกอ่าโอเค
คือดร.ทักษิณเนี่ยเขาเป็น pragmatic leader
อืม
เขาไม่ใช่ผู้นำที่เป็นผู้นำในเชิงอุดมคติ
อืมอืม
อืม
คือไม่ใช่ผู้นำที่ชูอุดมการณ์ต่อสู้ในเชิงอุดมคติแต่เขาเป็น pragmatic เขาพยายามที่จะ ทำงานพยายามที่จะต่อสู้หรือทำอะไรก็ตามเนี่ยตามสภาพความเป็นจริงของสังคมนั้นๆคือถามว่าถ้าสังคมไทยเนี่ย
อ่าณเวลานั้น
มันเป็นสังคมที่ไม่ได้มี rule of law อยู่จริง
อืม
มันก็ต้องใช้วิธีอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
คือถามว่าถ้าใช้วิธีการแบบ อีกแบบหนึ่งเนี่ยมันก็จะ ไม่สำเร็จอะ
ครับ
ไม่สำเร็จ
โอเค เออ
แบบลบล้างผลพวงรัฐประหารใช่ไหมฮะซึ่งคุณทักษิณก็รู้ว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้
อืม
คือเราต้องเข้าใจว่าทางพรรคเพื่อไทย พรรคซึ่งเป็นพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนเนี่ยแล้วมาเป็นพรรคเพื่อไทยก็โดนยุบพรรค2 ครั้งแล้วนะ
ใช่
คือเขาก็ต่อสู้แบบเต็มที่แล้วในแง่ของการเผชิญหน้าการลุกขึ้นสู้ของคนเสื้อแดง
อืม
ถูกฆ่าถูกสังหารไป99ศพ ที่ราชประสงค์
อืม
แล้วก็เกิดการลุกฮือมันก็คือการต่อสู้แล้ว
ครับ
พอสู้ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยเขาก็เห็นว่าสู้แบบนี้มันก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไร
อืม
เขาก็เลือกที่จะประนีประนอมมากขึ้น
ครับ
ถึงเกิดรัฐบาลข้ามขั้วไงฮะ แต่ว่าทีนี้สมการหรือ ปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบการเมืองไทย มันมีตัวแปรใหม่ๆเข้ามาถูกไหม
อืม
มันมีพรรคก้าวไกล ซึ่งก้าวหน้ากว่านำเสนอในสิ่งซึ่งแหลมคมกว่า
อืม
ถูกไหม มันก็ทำให้ สภาพแวดล้อม ดุลอำนาจมันเปลี่ยน
ครับ
แล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จเกินคาด ซึ่งการประสบความสำเร็จเกินคาดเนี่ยมันสะท้อนว่ามวลชนส่วนใหญ่คิดยังไง
อืมอืมโอเค
ถูกไหมฮะแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราเห็นก็คือเลือกตั้งปี
ครับ
66 เนี่ย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนไทยเนี่ยอยู่ข้างประชาธิปไตย ไม่ได้อยู่ข้างอนุรักษ์นิยมขวาจัด
อ่า ใช่
ฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย คือ ยึดประชาธิปไตย
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเรามีความหวังที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างสันติวิธีด้วยกระบวนการประชาธิปไตยด้วยการเลือกตั้งถ้าทางฝ่าย ชนชั้นนำที่มีทัศนคติแบบจารีตอนุรักษ์นิยมขวาจัดยาวนิดหนึ่งนะจารีตอนุรักษ์นิยมขวาจัด เขายอมนะเขายอมคือเขายอมปล่อยให้กระบวนการพัฒนาการมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าอันนี้ต้องถามพี่ถึกว่าเขายอมเปล่า
เหมือนสามอย่างรวมกัน เออ เออ
แล้วเราต้อง
เราต่างก็ประเมินไม่ถูกเหมือนกันนะ
ประเมินไม่ถูกถูกต้อง
เออ ครับอาจารย์แต่ว่าสิ่งหนึ่งแหละโอเคแหละสิ่งที่มันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าวันนี้ภาพที่เห็นคือ เหตุการณ์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะเรื่องของตะวันเรื่องของ สถานที่สยามที่มีการปะทะกันนะครับแล้ว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะ
แล้วก็เรื่องของนักข่าวด้วยคือเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องมาเนี่ยมันเริ่มทำให้เห็นว่าภาพของสังคมเองมันเริ่มที่จะมี ความปริร้าวมากขึ้นมันไม่ได้เดินไปในทางที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า
คือความขัดแย้ง ความรุนแรงมันเกิดขึ้นได้เสมอ นะ แต่สังคมที่ซีวิไลเนี่ย สังคมที่มัน มีการพัฒนาก้าวหน้าเนี่ย มันจะต้องสามารถที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเนี่ยได้อย่างสันติ ด้วยกระบวนการที่อยู่ในระบบ อยู่ในกรอบของกฎหมาย
อืม
คือมันต้องพยายามที่จะแก้โดยวิธีการที่ หลีกเลี่ยงความรุนแรง ซึ่งก็การพูดคุยกันด้วยเหตุผล
อืม อืม
ทีนี้ เวลาเราพูดเนี่ยมันง่าย แต่ว่าในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย
อืม คือจะมันไม่มีเวทีให้คุยนะ
คือมัน สมมติมติชนเนี่ยจัดเวทีให้เขาคุยกันเขามาคุยกันบ้างล่ะ
อืม
<laughs> มันอยู่ที่ว่าเขามาคุยกันไหมผมว่าเด็กๆเนี่ยอยากมาคุย
อืม
แต่ว่าอีกขั้วหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาคุยหรือเปล่า
อืม
มาถึงเขาก็
อืม จะยอมมาคุยไหม
จะเข้ามาชกก่อนเลยเปล่า <laughs> เราก็ไม่รู้ คือเด็กๆนี่พร้อมจะคุยนะ
อ่า
แต่ว่าโอเคด้วยท่าทีที่เขาอาจจะ เป็นเด็กอ่ะเป็นคือวัยรุ่นอ่ะเขาก็ จะดูในสายตาของผู้ใหญ่บางทีเราก็ ดูว่าเขาอาจจะแรงไปนิดนึง
อืม
แต่จริงๆสิ่งที่เขาเสนอเนี่ยบางอย่างมันเป็นความจริงอ่ะ มันเป็นความจริงแต่ว่า คนส่วนใหญ่ในสังคมไม่กล้าพูดเท่านั้นเอง
อืม
ไม่กล้าแสดงไม่กล้าพูด
อืม
แต่เด็กพวกนี้
อืม
เสียสละพูดให้ เพราะว่าเขาต้องอยู่ในสังคมนี้อยู่ในประเทศนี้อีกนาน
ครับ
คือถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนี่ย เขาก็คงจะลำบาก เขาก็คงคิดอย่างนั้น นะ
อืม
ทีนี้กระแสที่มันเกิดขึ้นปี 63 ก็ดี หรือสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาก็ดีเนี่ย มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่าง นะ
อืมอืมจะมีความกังวลไหมว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้มันจะบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่ ทำให้เกิดความรุนแรง ของสองฝั่งที่มีความเห็นที่ตรงกันข้ามกัน
ความ
มากๆ
รุนแรงมันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ว่า คนที่จะหยุดความรุนแรงได้เนี่ยคือผู้มีอำนาจที่แท้จริง
อืม
นะ เพราะว่าถึงที่สุดแล้วคนที่ตัดสินใจเนี่ย มันเป็นคนกลุ่มคนเล็กๆในความเป็นจริงนะมันไม่ใช่มวลชนทั้งหมด ยกเว้นว่าเราสามารถเปลี่ยนความคิด หรือทำให้คนส่วนใหญ่ คิดไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ยอันนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยประชาชนด้วยความสงบ
อืม
ระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าผู้มีอำนาจเนี่ยไม่แข็งขืนหรือไม่ต่อต้านหรือไม่ปราบปรามด้วยการใช้ความรุนแรงนะแต่ตอนนี้ความรุนแรงมันไม่ใช่คือความรุนแรงทางกายภาพเนี่ย หรือการจะเอารถถังเอา อาวุธมายึดอำนาจเนี่ยมันอาจ จะ มีต้นทุนที่สูงมากสำหรับประเทศไทย
อืม
ในทั้งในทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะฮะ ฉะนั้นก็คือ ก็ต้องหาวิธีอื่นซึ่งวิธีอื่นก็คือการใช้ นิติสงคราม
ครับ
ใช้เครื่องมือทางกฎหมายใช้ตุลาการพิวัตรแต่การใช้แบบนี้ ดูผิวเผินเนี่ยมันดูเหมือน ดีกว่าวิธีการใช้รัฐประหารโดยกองทัพ ถูกไหมฮะ
อืม
แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่เพราะมันจะค่อยๆทำให้ประเทศเนี่ยเสื่อมทรามลง ด้วยความไม่เชื่อมั่นต่อระบบยุติธรรมและศาลยุติธรรม ซึ่งเป็นสถาบันสำคัญของประเทศ
อืม
นะ คือตอนนี้เขาก็ต้องดูตัวอย่างจากพม่า นะ มิน อ่อง หล่ายยึดอำนาจเนี่ย ประเทศมันล่มจมขนาดไหน
ครับ
คือถ้าเพียงแค่ผู้นำกองทัพเนี่ยยอมรับสภาพ ว่าบ้านเมืองต้องเป็นประชาธิปไตย องซานซูจีเขาชนะการเลือกตั้งไปแล้วก็ให้เขาบริหารประเทศ
อืม
มิน อ่อง หล่ายก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเป็นผู้นำกองทัพก็ยังร่ำรวยผิดปกติอยู่ ทำการค้าทำอะไรได้เยอะแยะแล้วก็ไม่ต้องมา
เออ
วันนี้ต้องมาลุ้นว่าตัวเองจะอยู่รอดไหม
เออจะแพ้หรือเปล่า
จะต้องนั่งเครื่องบินหนีไปอยู่รัสเซียเปล่า
เออ
หรือไปอยู่เกาหลีเหนือ ก็อยู่ได้สองประเทศอะคิดว่า
เออ
ประเทศอื่นก็คงไม่มีใครต้อนรับอะ
เออ ไม่แน่นะอาจารย์มีคนต้อนรับเปล่า
ถ้าต้อนรับก็อาจจะใช้เงินซื้อ
อาจจะซื้อคอนโดไว้แถวเนี้ย
อาจจะใช้เงินซื้อไง
เออ
ไม่แต่ถ้าโอเครัฐบาลชุดที่แล้วยังอยู่ก็อาจจะกลับมาเมืองไทยได้ แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนไปละถึงแม้จะเป็นรัฐบาลข้ามขั้ว
เออ
ก็ตามแต่ก็คงอย่างล่าสุดเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
เป็นการนำเนี่ยเขาก็ยังทำไอ้พื้นที่มนุษยธรรมเลย
ครับ
จริงๆเรื่องนี้ผมเรียกร้องมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์แล้วไม่ยอมทำคนเป็นล้านๆเดือดร้อนน่ะ
อืม
แล้วคนหลายแสนคนต้องเสียชีวิต
อืม
เราจะทำอย่างนั้นไปทำไม ถูกไหมในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย
อืมอืม ครับ
แล้วคุณมีโอกาสเป็นผู้นำกองทัพเนี่ยคุณควรจะทำในสิ่งที่มันดีกับคนส่วนใหญ่ถูกไหม
ฮะ อ่า
ดีกับประเทศของตัวเองและเนี่ย แล้วในที่สุดเมียนมา เนี่ย ดีไม่ดีนะ
ครับ
จะแตกเป็นเสี่ยงเป็นหลายประเทศเลย
อืมอืมโอเค
เนี่ยความผิดพลาดแค่นิดเดียวฉะนั้นผมขอร้องนะว่า บรรดาพวกจารีตอนุรักษ์นิยมขวาจัดในไทยเนี่ย
อืม
ที่ยังมีอำนาจอยู่เนี่ย อำนาจแฝงอยู่เนี่ยนะฮะ เพราะว่าอำนาจจริงๆมันไม่ได้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียว กรุณาคิดให้หนัก อย่าไปทำอะไรที่ ทำให้เกิดปัญหากับ คนส่วนใหญ่ของประเทศเลย
ครับครับ
แล้วก็เราเนี่ยเราต้องปฏิบัติต่อ ผู้ที่เป็นอนาคตของชาติคนหนุ่มสาวให้ดีกว่านี้นิดนึง
อืม อืม
เด็กหลายคนที่ยังอยู่ในคุกเนี่ย ต้องเอาเขาออกมา เราต้องนิรโทษกรรม
อืม ครับ
แล้ว เราที่เราลงโทษเข้าไปเนี่ย เป็นการลงโทษเกินกว่าเหตุ คือถ้าเขาบอกว่าเขาทำผิดกฎหมาย ก็ใช่เขาทำผิดกฎหมาย
อืม
ก็เอาเขามาอบรม เอาเขามาอบรม
อืม
เขาเป็นเด็กเยาวชน อนาคตของประเทศเอามาอบรม
อืม
ถ้าเราคิดว่ากฎหมายไม่เป็นธรรมกฎหมายต้องแก้ได้
ครับครับ
กฎหมายบางกฎหมายเนี่ยมันแก้ในสมัยรัฐบาลเผด็จการ เบ็ดเสร็จ
อืม
นะ
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ไม่อยากเอ่ยถึงชื่อกฎหมายนี้เท่าไหร่
คือ ผมจะบอกว่า ใช่ไหมฮะว่า
อ่า
จริงๆแล้ว ระยะนี้เนี่ยพวกอะไรนะฮะอาจารย์แล้วอะไร จารีตอนุรักษ์นิยมขวาจัด
จารีนิยมขวาจัด
<laughs> พวกฝั่งเนี้ยคนฝั่งเนี้ย
ยาวนิดนึง
แม้รู้สึกกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยเกินนะ
อ่า
แต่คือเดี๋ยว
ตื่นตัวเป็นพิเศษช่วงนี้
ตื่นตัวเป็นพิเศษ แต่พรรคที่คุณเลือกอะ อยู่ประมาณ5
อ่า
ล้านกว่านะ
อ่า
แล้วก็มันจะหายไปเรื่อยๆนะ
ไม่แล้วมีแก๊งตบทรัพย์อีก
แล้วคุณยังหวังอีกว่า
อยู่ในพรรค
คุณจะสามารถอบรมคนรุ่นใหม่ให้มันคิดแบบคุณได้ด้วยการ ศึกษาแบบเกาหลีเหนืออะไรเงี้ย
โอ้โหที่เขาไปดูกันใช่ไหมเห็นอยู่
คืออย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าเฮ้ยนะ มันตลกมากเลยที่คุณคิดว่า ในอนาคตคุณจะชนะ
อืมอืมอืม
แต่คุณมีเวลา
ฮะ
เพียงแต่เวลาที่อยู่เนี่ย มันไม่ได้ชนะด้วยการกดปราบ
ครับ
เวลาที่อยู่เนี่ยมันชนะด้วยการหันมาทำความเข้าใจกันได้
อืม
ถ้าคุณจะชนะนะ
อืม
คือหัน มาทำความเข้าใจแล้วก็ผ่อนคลายอะไรต่างๆไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นปัญหาเนี่ย เคลียร์เรื่องต่างๆให้มันชัด
อืม
แล้วก็คือแบบ ลดความแบบอำนาจที่เคยอะไรต่างๆคือต้องเข้าใจอะ เด็ก พวกนี้อายุเท่าไหร่20 สมมุตินะ
20 อืม
ใช่
ประมาณนี้20
20เนี่ย ปี57อะอายุเท่าไหร่
10
อายุ 10 ขวบ
10 ขวบ
ปี49อ่ะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมเขาโตมายุคอย่างเงี้ย เขาไม่ได้โตมาแบบคุณเนี่ย
อืม
อืม
เขาไม่โตมาแบบคนรุ่นอะไรอะนะคนรุ่นกินขนมหวานเนี่ย <laughs> พวกนั้นโตมาแบบซาบซึ้งอะไรเนี่ย
อ่า
ผมบอกว่าเอ้า แล้วคุณให้เขาโตมาในยุคแบบเนี้ย แล้วเขาจะคิดอย่างคุณอ่ะ
อืม อืม
เขาไม่ได้คิดอย่างคุณอ่ะเขาโตมานี่คือ เห็นตั้งแต่ปีนู้นละ49 53 57นะอะไรแบบนี้เห็นอะไรทุกอย่างมาเนี่ยคือแบบ แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันก็ไปทางนี้
อืม
มันไม่มีทางที่จะกลับไปเหมือนเดิมแบบพวกรุ่นที่โตมาอย่างนั้นหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่สามารถที่จะเคลียร์เรื่องนี้ด้วยความสงบแล้วคิดว่าปราบได้กระแสมันซากระแสมันอ่อน ไอ้ที่บอกว่ากระแสมันซากระแสมันอ่อนเนี่ยคือการแสดงออก
อืม
แต่ความคิดมันไม่กลับมาแล้ว ความคิดมันไปแล้ว
อืม
มันไม่กลับมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเพียงแต่ว่า มันก็อาจจะส่วนหนึ่งก็ท้อแท้ส่วนหนึ่งอะไรต่างๆหมดบังอะไรต่างๆใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนั้นไป มันได้แค่นั้นนะ
อืมครับครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ